ซีดีธรรมบรรยายชุด ธรรมประจำวัย โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่สิบแปด ความเป็นมาและประโยชน์ของการสวดมนต์ บรรยายเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เอาละครับทีนี้ก็มาเรื่องสวดมนต์ต่อ นี่สวดมนต์ก็ได้พูดไปหลายอย่างแล้วเนี่ย ว่า เริ่มทีเดียว ก็เป็นวิธีการในการศึกษาโดยเฉพาะของพระ ที่ว่า ท่านมาสาธยายสิ่งที่ท่านได้สดับฟังมา เพื่อทบทวนหรือรักษา คำสอนที่ท่านต้องการศึกษา เนี่ยเช่นพระสูตรคำสอนของพระพุทธเจ้า สาธยายก็เป็นวิธีการในการศึกษา ได้ทบทวนแล้วก็ ยกขึ้นมาในการที่จะพิจารณาไตร่ตรองทำความเข้าใจ มันก็เลยเป็นส่วนของการศึกษาเล่าเรียนของตนเอง สองก็เป็น วิธีรักษาพุทธพจน์ นี่ของส่วนรวมแล้วนะ ก็คือว่ามาประชุมกันสวด บางทีถึงกับแบ่งหน้าที่กัน เป็นพระกลุ่มนี้กลุ่มนั้นเอา กลุ่มนี้รักษาพุทธพจน์ ในส่วนนี้ เช่นอย่างที่ท่านแบ่งในพระไตรปิฎกเป็นพระสูตร เป็นพระสูตรก็แยกเป็นทีฆนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตอังคุตขุททกนิกาย นี่มากมายอย่างเงี้ย จะให้หมู่เดียวรักษาหมดนี่ หนักมาก ก็เลยเอาว่าเป็นกลุ่มๆไปกลุ่มนี้ แล้วก็ผู้เป็นอาจารย์นั้นท่านชอบอยู่แล้วชอบทีฆนิกายและท่านชำนาญ เอาเธออย่างนั้นท่านก็รักษาทีฆนิกายไว้ ท่านเป็นหัวหน้าท่านมีลูกศิษย์เยอะอ้าวก็เลยเป็นเหมือนกับว่าตกลงนะเราก็ใจชอบด้วยถนัดอยู่แล้วแล้วก็รับหน้าที่เลย ว่ารักษาทีฆนิกายไว้ท่านเรียกว่าทีฆภานกา แปลว่าผู้สวดพระที่สวดทีฆนิกาย ชื่อศัพท์ก็บอกว่าภานกาพระสวด <laughs> ผู้สวด ผู้สวดทีฆนิกายก็คณะนี้ก็เนี่ยใช้วิธี สวดรักษาทีฆนิกายไว้แล้วคณะอื่นก็รักษามัชฌิมนิกายอัง สังยุตอะไรเงี้ยนะ แบบนี้ก็เป็นการรักษาพุทธพจน์ อันนี้ก็ได้วัตถุประสงค์ที่สอง นี่สามก็บอกแล้วบอกว่าต่อมา ความจำเป็นในการรักษาด้วยการสวดก็ น้อยลงหรือแทบไม่มี ก็เลยมุ่งไปที่ประโยชน์อย่างอื่น ก็ใช้อันหนึ่งก็ได้มีประสบการณ์กันมาเห็นว่าการสวดนี้ เป็นกิจกรรมที่โน้มจิตไปสู่ความสงบ เป็นเครื่องฝึกตัวเองอย่างหนึ่งก็คือทำใจให้ พร้อมที่จะทำสมาธิก็เลยใช้เป็นการฝึก ทำจิตให้พร้อมที่จะเจริญสมาธิ ก็เลยเป็นเรียกว่าบางทีทำเป็นบุพภาคของการเจริญสมาธิบุพภาคเข้าใจนะฮะ บุพภาคก็ส่วนเบื้องต้นส่วนนำหน้า ก่อนจะฝึกสมาธิเอ้ามาสวดมนต์กันซะหน่อย จิตก็พ้นจากเรื่องวุ่นวาย มาจากท้องถนนเรื่องเยอะเหลือเกินมาสวดมนต์ซะก่อนสวดมนต์แล้วก็สงบสักที ตัดเรื่องพวกนั้นไปขั้น กันไอ้พวกที่วุ่นวายนั้นออกไปแล้ว นี่ก็พร้อมจะเจริญสมาธิ แล้วต่อไปก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า เพื่อ ช่วยด้านจิตใจของประชาชน ที่ เป็นมนุษย์ปุถุชนอยู่ในโลก ยังมีความหวาดหวั่นวันพรั่นกลัวโน่นนี่ ทางจิตใจบ้างทางเหตุการณ์ที่ไม่รู้ ข้างหน้าอนาคตอะไรต่ออะไรมนุษย์ก็จะมีปัญหาเรื่องเหล่านี้ อันนี้จะใกล้กับศาสนา ยุคโบราณ ก็คือเป็นเครื่องปลอบประโลมใจ แล้วก็ช่วยทำให้เกิดความมั่นใจ ทำให้เกิดความมั่นใจเออเราอยู่กับพระนะ นะเราได้บทสวดนี้นะ และในนั้นคำสวดก็จะมีข้อความที่ช่วยให้เกิดความมั่นใจว่า ได้อยู่กับพระรัตนตรัยนะ เราก็จะได้ปลอดภัยท่านคุ้มครองเราอะไรเนี่ย ในอย่างพระสูตรหนึ่งทัชคสูตรนั่นก็ มีเรื่องมาเลยว่าพระเนี่ย ไป ปฏิบัติธรรมกันอยู่ในป่าห่างไกลแล้วก็พวกเทวดาที่นั่น พระมาอยู่ตัวเองก็อยู่ไม่ได้สะดวกอย่างใจชอบต้องเกรงใจพระบางอะไรบางว่าไม่อยากให้อยู่ <laughs> อยากให้ไปซะดีกว่า ก็เลยแกล้ง มา ทำให้เห็นเป็นโน่นเป็นนี่น่ากลัวพระก็กลัวจะหนีกันไป ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลย มอบเนี่ยบท เรียกว่าทัชคสูตร แปลว่า เป็นพระสูตรยอดธง ยอดธงนี้ก็หมายถึงยอดธงเทวดาพระพุทธเจ้าตรัสก็เป็นเรื่องของ ทำนองเปรียบเทียบ บอกว่าเนี่ย พวกเทวดาอสูรเนี่ยทำสงครามกันไอ้เรื่อง สงครามเทวดาอสูรนี่มีเรื่อยแหละ เพราะว่าอสูรนี่แกไป แกอยู่ดาวดึงส์มาก่อนนะ เขาเรียกบุพเทวดานะอสูรเนี่ย ชื่อเขาว่าบุพเทวดาพระเทวดาเก่า เขาอยู่ดาวดึงส์มาก่อน ทีนี้ว่าพวกพระอินทร์เนี่ย ก็มารบ แย่งชิงดินแดน ทำให้อสูรเนี่ย ตกจากสวรรค์ ตกจากสวรรค์จริงๆ ก็คือว่า ทำให้อสูร กินเหล้า พอกินเหล้าแล้วแกก็เมา เมาก็รบไม่ได้สิใช่ไหมรบ พวกเทวดามารบก็เลย พวกอสูรเมาแล้วนี่ตั้งตัวไม่ติดก็จับอสูรเนี่ยเหวี่ยงลงจากสวรรค์ สมัยนั้นฮินดูพราหมณ์ก็เชื่อว่าเทวดาอยู่บนเขาพระสุเมรุใช่ไหม ก็เหวี่ยงลงจากเขาพระสุเมรุลงมา พวกอสูรนี่ก็เป็นบุพเทวดาเทวดาเก่าก็ตกจากสวรรค์หล่นลงมาที่เชิงเขาพระสุเมรุ อ่านะ นี่ก็เพราะเหตุที่ว่ากินสุราแล้วก็ ถูกเขา จับเหวี่ยงลงมาเนี่ย พวกอสูรก็เลย โกรธตัวเองว่าแหมเรามากินเหล้านี่ทำให้เสียดินแดน ต่อไปนี้เราจะไม่กินอีกแล้วว่างั้นจะไม่กินเหล้าอีกแล้วก็เลยได้ชื่อว่าอสูร แปลว่าไม่เอาเหล้าอีกแล้วว่างั้นอสุรา ใช่ไหมสุราเหล้าใช่ไหม แล้วก็อะไม่เอาแล้วว่างั้น นะนี่เหตุที่มาของคำว่าอสูรนี่ความหมายหนึ่งนะ นะ เหล้าก็ไม่เอาอีกแล้วว่างั้นนะอสูร ทีนี้อสูรก็แปลว่าตกลงมา อยู่ที่เชิงเขาพระสุเมรุ ทีนี้แดนสวรรค์เนี่ย ดาวดึงส์เนี่ยมีต้นไม้ประจำ ต้นไม้ประจำแดนดาวดึงส์ชื่อว่าต้นปาริฉัตตกะ หรือ เพี้ยนมาเป็นปาริชาติเคยได้ยินไหม นะต้นไม้ประจำสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชื่อว่าปาริฉัตตกะ หรือปาริชาตินะ แปลว่า ต้น ดูจะอยู่ตรงนี้นึกชื่อไทยไม่ออก ตรงริมรั้วเนี่ยมี ทองหลางลาย ทองหลางต้นทองหลางลายนะดอกเขาจะแดง นี้พวกอสูรเนี่ย ตกจากสวรรค์ลงไปอยู่เชิงเขาพระสุเมรุ ก็ไปอยู่แดนใหม่นั้นต้นไม้ประจำแดนอสูรใหม่นี่ ชื่อว่าต้นจิตรปาตลิแปลว่าต้นแคฝอยนะ นี่พอถึงฤดูเนี่ย ดอกแคฝอยก็บาน เมื่อดอกแคฝอยบาน พวกอสูร ก็ระลึกถึงแดนเก่าของตัวเองที่ดาวดึงส์ ก็ฮึดฮัดโกรธขึ้นมาเลยความแค้นก็ประทุขึ้นมานะ เพราะนั้นก็นึกถึงต้นปาริชาติ แคฝอย บานงามแล้ว ก็เตือนใจให้ระลึกถึงแดนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่มีต้นปาริชาติ แค้นขึ้นมาก็พากันยกทัพขึ้นไปรบกับเทวดาอีกนะก็เลยรบกันอยู่เนี่ย ก็มีเรื่องในพระไตรปิฎกที่ว่าเทวดาอสูรรบกันเนี่ยหลายแห่ง เรียกว่าเทวาสุรสงครามนะ สงครามระหว่างเทวดากับอสูร นี้ ในทัชกสูตรพระสูตรว่าด้วยยอดธงเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ยกเรื่องเทวดาอสูร รบกันนี้ขึ้นมาปรารภบอกว่า ภูตปุพังภิกขเวอะไรทำนองเนี้ยว่าในอดีตเคยมีมาแล้วเทวดากับอสูรรบกัน เวลารบกันเนี่ยอย่างพวกเทวดาลูกน้อง พวกบริวารเนี่ย รบไปก็มีความหวาดความกลัวเหมือนกันนะ หวาดกลัวขนพองสยองกล้าทำไง พวกเทวดาผู้ใหญ่เนี่ยพวกท้าวสักกะ พระอินทร์ ท้าวประชาบดีอะไรพวกนี้นะเทวดาใหญ่ๆเนี่ย ก็จะมีธง เป็นธงของแม่ทัพประจำตัว นี่ก็ พวกลูกทัพนี่พอหวาดกลัวขึ้นมาก็มองยอดธงแม่ทัพ ก็จะเกิดความฮึกเหิมขึ้นมา แกล้วกล้า นี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าพวกเทวดาเนี่ย เวลาเขากลัวเขาหวาดหวั่นพลั้นใจเขาก็มองดูยอดธงของแม่ทัพเขา แล้วเขาก็เกิดความกล้าขึ้นมา แต่ถ้าว่าเทวดาเหล่านั้น ยังมีกิเลส แล้วไม่ใช่เฉพาะพวกกิเลสเทวดาบริวารเท่านั้นแม้แต่หัวหน้า แม่ทัพ ที่เป็นเจ้าของธง เทวดาพระอินทร์เองประชาบดีเองเนี่ยก็ยังมีกิเลสโลภะโทสะโมหะ ยังมีความหวาดสะดุ้ง เสียวใจ แล้วก็ลูกน้องก็ยังอาศัยธงแม่ทัพที่ยังมีความหวาดกลัวนั่นน่ะมองแล้วก็ยังกล้า แต่ ตถาคตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยไม่มีโลภะโทสะโมหะ ไม่มีความหวาดหวั่นพลันใจไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายเมื่ออยู่ในป่าในเขาที่ไหนก็ตาม เกิดความหวาดกลัวหวาดหวั่นพลันสะพรึงใจขึ้นมา ก็ให้ระลึกถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็จะ หายกลัวหายหวาดหวั่น เกิดความแกล้วกล้ามั่นใจขึ้นมา เพราะว่าขนาดเทวดาเขาดูธงแม่ทัพ ซึ่งยังมีกิเลสมีความกลัวอยู่เขายังหายกลัว อันนี้เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่ไม่มีกิเลสไม่มีความกลัวเป็นอันว่าไม่มีปัญหาเลยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น นี่คือทชกสูตรตัวอย่างนะฮะก็ พระสูตรแบบนี้ก็คือระลึกถึงพระคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ให้เกิดกำลังใจ นี่ถ้าอย่างกรณียเมตตสูตรนั่นก็แบบเดียวกันก็เรื่องของเนี่ย จะมีหลายเรื่องเลยเรื่องพระไปปฏิบัติธรรมในป่าก็เป็นธรรมดาพระกับปุถุชน ก็ อยู่ถิ่นห่างไกลก็กลัวอย่างที่ว่าเนี่ยนะ ก็อีกสูตรหนึ่งก็กลายไปว่าให้บทแผ่เมตตา ให้บทที่ แผ่ขยายความรู้สึกปรารถนาดีต่อทุกคนต่อเทวดาต่ออะไรทุกอย่างนะอันนี้ก็เป็นแบบคาถากันผีอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นคาถากันผีต้องมีแบบแบบพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแบบพวกแผ่เมตตาแบบอุทิศกุศลอะไรมีทั้งนั้นนะ แล้วอย่างพวกอังคุลิมาลสูตรก็มาเป็นอังคุลิมาลปริตอันนั้นก็เรื่องที่ว่า พระองคุลิมานมาบวชแล้วออกบิณฑบาตก็คนก็ เคยมีความโกรธแค้น ที่ท่านเป็นมหาโจรเก่านะ ก็ บางทีก็ขว้างปาอะไรต่ออะไรทำร้ายท่านเจ็บ แล้วก็แต่ว่า ท่านไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีครรภ์ แล้วผู้หญิงนี่ก็กลัวนี่พอเจอโอ้นี่องคุลิมานมากลัวเลย ก็เลย หนีอารามตกใจนั้นมันมีช่องระหว่างรั้วอยู่แคบๆ ก็แหวกรั้ว ออกไปอีกทางหนึ่งก็ติดท้องสิใช่ไหม เออนี่แย่เลยเนี่ยเนี่ย อะไรเงี้ยนะ ทีนี้ก็เอาไปว่ารวมแล้วก็คือท่านพระองคุลิมานประสบการณ์เนี่ย ในด้านหนึ่งก็เจ็บตัวแต่อีกด้านหนึ่งก็พลอยสงสารผู้อื่น อย่างเห็นหญิงมีครรภ์ก็สงสาร ก็เลยมากราบทูลพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำ ให้บอกเขาแสดงความปรารถนาดี ให้ รู้ว่าท่านเนี่ยไม่มีความ คิดจะเบียดเบียนเขาหรอก นอกจากนั้นแล้วให้คติธรรมไปด้วย แต่ก็ข้อความตรงเนี้ยที่ว่า วันต่อมาพระองคุลิมานนี่ก็ไป เจอผู้หญิงเนี้ยแล้วก็กล่าวคำบอกว่าตั้งแต่เราเกิดโดยอริยชาตินะ ก็ไม่มีไอ้ความคิดที่จะเบียดเบียนอะไร ไม่ เคยคิดที่จะ ฆ่าสัตว์ ทำชีวิตให้ตกล่วงไป อะไรอย่างเงี้ยด้วยสัจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของเธอ นะ เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุโสติคัพพัสสะ ก็เลย ผู้หญิงนั้นก็สบายใจคลอดมา ง่ายเลย ก็เลยเอามาเป็นคาถาสำหรับให้คลอดสะดวก ใช้คาถาเนี้ยเวลาหญิงคลอดยากก็มาขอน้ำมนต์พระให้น้ำมนต์นี้เอาไป แล้วก็จะไปดื่มไปกินไปอาบอะไรหรือไปรดอะไรก็ทำให้คลอดได้สะดวก อย่างนี้เป็นต้นปริตมีต่างๆนะก็แล้วแต่เรื่องที่เป็นมานะ มีหลายเรื่องที่มีตำนานอะไรทำนองเนี้ย ก็เลยพระก็ไปสวด เพื่อจะช่วยจิตใจประชาชนนะ อันนี้ก็เกิดเป็นบทสวดประเภทหนึ่ง ก็เลือกสรรออกมาจาก พระคัมภีร์โดยเฉพาะจากพระไตรปิฎกที่เป็น บทสวดเป็นคำสอนประเภทที่เกี่ยวกับเรื่องความคุ้มครองป้องกันอวยชัยให้พรแผ่เมตตาอะไรอย่างนองเนี่ยนะก็คัดท่านก็คัดออกมาที่มาเป็นบทสวดเจ็ดตำนานสิบสองตำนานพวกนี้เนี่ยเนี่ยพวกปริตเรียกกันว่าปริต เริ่มต้นก็แต่ก่อนนี้ไม่มีอันหนึ่งก็มาเติมมงคลสูตรเข้าไปด้วยเพราะปริตปริตนั่นแปลว่าป้องกัน ทีนี้มงคลสูตรนี่ไม่ใช่แบบป้องกัน อันนี้ท่านก็คงเห็นว่าโอ้มงคลสูตรยิ่งดีใหญ่เลยให้ความเป็นมงคลให้ความสุขสวัสดีเจริญงอกงามก็เอามานำเลย ก็เลยตอนหลังก็เอามงคลสูตรนี้มาเติมเข้าไปในบทสวดจำพวกปริต แล้วใส่เป็นบทแรกเลยนำก่อนบทอื่นเลยเพราะ เอาละยังไงไงถึงจะไม่มีภัยอันตรายก็ให้มีมงคลเป็นความสุขความเจริญ แต่มงคลในที่นี้อ้าวพอดูเข้าไปเป็นคำสอน ว่าไม่ใช่มาอ้อนวอนอะไรหรอกให้ประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาคนบูชาคนควรบูชาใช่ไหมเนี่ย ก็เลยก็เลยว่า หนึ่งก็สงเคราะห์ประชาชนอย่างน้อยให้จิตใจเขาเกิดความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย จะได้ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำกิจหน้าที่การงานได้เต็มที่ไม่มัวหวั่นหวาดผวา และพร้อมกันนั้นก็เป็นบทที่จะช่วยโน้มนำเข้ามาสู่การศึกษา พระธรรม แล้วก็จะได้ประพฤติปฏิบัติดีงามเป็นโอกาสที่ว่าพระได้พบประชาชนแล้วก็เออมีโอกาสก็มาแปลบทสวดนี้อ้าวมีคำสอนอย่างนี้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติเข้าสู่มงคลที่แท้จริงนะอย่าติดอยู่แค่มงคลภายนอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่พระ จะไปมีวิธีการในการปฏิบัตินะ นี่ก็กลายไปว่าวัตถุประสงค์ที่เท่าไหร่และในการที่ว่าเป็นบทที่มาคุ้มครองป้องกัน สี่แล้วนะอันนี้ก็เวลาจะสวดแบบนี้ก็จะมีการเขาเรียกว่าชุมนุมเทวดานึกออกไหม ชุมนุมเทวดาเนี่ยต้องเข้าใจให้ถูก ไม่ใช่หมายความพระไปอ้อนวอนเทวดาเนี่ยชาวบ้านบางทีไม่เข้าใจไม่มีเลยเรื่องเป็นพระพระจะไปอ้อนวอนเทวดาเป็นไปไม่ได้พระนี่เทวดาต้องไหว้ เทวดาไหว้พระพระไม่มีหน้าที่ไม่มีเรื่องที่จะไปไหว้เทวดา เทวดามีแต่ว่าเกรงใจพระ อย่างพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เดินผ่านเข้าไปซุ้มประตูบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยเทวดาอยู่ไม่ได้ต้องลงมาข้างล่างนะเขาอยู่บนซุ้มประตูเขาต้องลงมา เนี่ยเทวดานั่นก็เลยโกรธพระพุทธเจ้าเพราะเอ๊ะเราลำบากทุกทีพุทธเจ้ามาทีไรเลยเกิดเรื่องอีกมานี่ก็เรื่องเทวดาเยอะอย่าเพิ่งเล่าเลยเนี่ยเอาเอาเอาเฉพาะสั้นๆก่อน นี่ก็มีการชุมนุมเทวดาว่า พระเราก็คงจะเห็นใจญาติโยม ว่าญาติโยมเนี่ยเดิมโดยมากก็มาจากศาสนาอื่นหรือมางั้นก็ถึงไม่มาจากไหนชาวบ้านก็กลัวเทวดาหวั่นหวาดเลยเนี่ยนะ นี่ เพื่อจะให้สบายใจยิ่งขึ้น อย่างว่าเทวดาเขาจะเอายังไงเราก็ไม่รู้ อะไรเนี่ย พระก็เลยสวดบท ชุมนุมเทวดาปกติให้ชาวบ้านชุมนุมก็ได้ นะชุมนุมเทวดาข้อความในนั้นจะบอกเทวดาอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนไม่ว่าที่ไหนหมดทุกแห่งทุกหนเลยสักเคกาเมจรูเปคิริสิครตเตจันตลิเขวิมาเนจะอยู่ท้องฟ้ากลางหาวอยู่ท้องซอกเขาภูผาอะไรก็แล้วแต่เทวดาในทะเลทะเลบก เทวดาทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่ไหนพรรณนาไปเอาละ เชิญมา ธรรมัสวนกาโลอยัมพทันตานี่บอกเทวดาท่านผู้เจริญทั้งหลายถึงเวลาฟังธรรมแล้ว ก็คือเชิญเทวดามาร่วมฟังธรรมกับชาวบ้าน ชาวบ้านจะรู้สึกโอ้เทวดากับเราพวกเดียวกัน แล้วก็นับถือธรรมะอยากจะฟังธรรมแหมอุ่นใจเราฟังธรรมนี่เทวดาก็มาฟังอยู่ด้วยนะเนี่ย พวกเดียวกันไม่ต้องกลัวเพราะงั้น ไปนึกว่าเออเรานี่อยู่อย่างนี้ แล้วเทวดาท่านจะชอบใจหรือไม่ชอบใจมัวกังวลอยู่ใจฟังธรรมไม่เป็นสมาธิ เลยเชิญเทวดามาฟังธรรมซะเด็กกัน เป็นว่าบทชุมนุมเทวดาก็คือเชิญเทวดามาชุมนุมมาประชุมฟังธรรม กับประชาชนนะฮะ จะได้เข้าใจถูก คราวนี้ก็เป็นเกร็ดในเรื่องของ บทสวดทีนี้ต่อไปวัตถุประสงค์ประการที่ห้า ก็คือว่าแต่ก่อนเราก็มีการสวดเพื่อรักษาพุทธพจน์เป็นต้นอะไรต่ออะไรเนี่ย ทีนี้ การที่มาสวดแล้วมาประชุมกันมันก็กลายเป็นกิจกรรมส่วนรวมขึ้น แม้เมื่อความจำเป็นในการรักษาพุทธพจน์นี้เบาลงไปก็ตาม แต่ว่า ความหมายหนึ่งก็คือการที่เป็นกิจกรรมของส่วนรวม ของ ชุมชน หรือของสังฆะเป็นโอกาสให้พระได้มาพบพร้อมกัน แล้วก็ มีกิจมีธุระมีเรื่องข่าวสารอะไรจะบอกจะกล่าว นะเช่นเจ้าวาดเนี่ยมีเรื่องราวข่าวสารที่จะบอกกับลูกวัด ก็จะได้แจ้งข่าวให้ทราบ แล้วก็ มีเรื่องอะไรกิจการธุระที่จะทำร่วมกันก็จะได้ปรึกษาหารือ แล้วก็เป็นโอกาสที่ว่าเออเจ้าวาด หรือว่าหัวหน้าได้พบกับพระในวัด มีอะไรจะแนะนำตักเตือน จะให้ความรู้ ก็มาแนะนำสั่งสอนให้ความรู้กันตอนนี้ด้วย อย่างน้อยก็ประจำวัน ทุกวันนี้ก็ได้สองครั้งเช้าเย็นเช้าเย็นก็เลยมาพบปะพร้อมกันมีอะไรสุขทุกข์มีเรื่องราวอะไรข่าวสารมีเรื่องปรึกษาหารืออะไรก็มาได้พูดคุยกัน แล้วก็ นั่นแหละเป็นโอกาสที่จะได้ให้ความรู้ไปด้วยสั่งสอนแนะนำ ก็เลยกลายเป็นว่า สวดมนต์ก็เลยเป็น กิจกรรมของหมู่คณะ หรือกิจกรรมชุมชนเพื่อให้เป็นจุดนัดหมายที่จะมาพบปะพร้อมกัน พอแล้ว <laughs> ได้ ห้าข้อ เดี๋ยวนี้ก็มาอยู่ที่ทำวัดเนี่ยก็มุ่งหมายที่อันที่ห้า นะเป็นกิจกรรมส่วนรวม พอไหม
ผมจะขอถาม
อ่า